สารพัดเห็ดพี่น้องมึงดูค่ะคุณน่ะโอ้ไปเอาสามมาได้ปะเนี่ยเธอ สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
ไปเอาสามมาคอยสิปาดเห็ดปะเนี่ยคอยจะให้พี่น้องเบิ้งน้ำเอาอันมอนี่ใส่รถเนี่ยเนาะเบิ้ง
แมนเถอะ
อันนี้กล่องอย่านางมาเลยสิปาดอยู่พี่ดอกมันค่อย
ใส่น้ำอย่างนั้นลงไปก่อนเลย
ลงไปก่อนเนาะเห็ดเอาก่อนสิบมุนเก่งเก่งสิบเศษบ่มีเบื่ออีหลีเด้พี่น้องกินเมื่อช่วงนี้แห้งได้เห็ดดีมันหันบ่ได้ขายเนี่ยได้แต่ซ้ำนี่ล่ะ เห็ดปวกนี้เอาลงเป็นดอกเลยเนาะเห็ดปวก โอ้กันยาวกระดอดอก
ใส่
อันนี้ อาหารนะคะเราจะเออหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าผึ้งคามนะคะเราก็จะแกงชิ้นใหญ่ๆไปเลย อืม อันนี้ผึ้งตับเต่าหรือผึ้งทาม
ไม่เพิ่งถามมึงอันนี้ขาม
นะคะ หลายหลากหลายชนิด พวกนี้เป็นตระกูลที่แกงได้เลย เราจะเอาแบบชิ้นแบบนี้เลยนะคะวันนี้
เดี๋ยวนุ่ม
อืม ผึ้งถามเดียวเอาเทละเห็ดเผิ่งเนาะ หากกันเพราะว่าตอนใหญ่หลายกับยานเพิ่นนั้นสุก แล้วก็จะมีอันนี้จะแกงเป็นดอกเลย ก้นโคกค่ะแม่เก็บมาพร้อมเห็ดก้นโคกน้ำบ้านสาวเฉิมนี่จะขึ้นน้ำกกสะเบงเด้อค่ะ กกสะเบง อ่ะแล้วมีอะไรอีก เห็ดดำคือเห็ดทานนะคะ เห็ดทาน เห็ดนาแลนี่ได้แกงเป็นดอกยุบผ้าเนี่ยเนาะเครื่องนึง
พาเนี่ยพาเครื่อง
หนาเนี่ย
อืมกันใหญ่ดีอ่ะ
อืมเห็ดนาแลพี่น้องงามกระดอก เห็ดตะปูด สารพัดเห็ด เมนูชื่อว่าแกงสารพัดเห็ด เห็ดตะปูด อันนี้เพิ่งเหมือนเดิมเนาะ เพิ่งเหมือนเดิม
ออกหลายเนาะบ้านเนาะออกลูกปลา
ออกปีเนี่ยค่ะออกเด้ก็เพิ่นจะเอิญเห็ดเผิ่งค้ามนะคะเห็นปะมันก็เป็นสีคาม
เอาเห็ดเพาะลงไป
ยังไม่หมดอีก เพาะหนัง เห็ดเพาะหนัง เห็ดพุงแลนค่ะ เห็ดพุงแลน เหลือยังเห็ดหาด เหลือยังอีกเพิงหวายเพิงเอิญเพิงหวาน ก้นโคกไง
ตะปูลงไปอีกสารพัดเห็ดเรียบ
เห็ดทานเลือด
เห็ดทานเลือด
เห็ดทานเลือดปลาออกก็จะเป็นแดงแน่ เนาะ พวกนี้ก็ใส่เป็นดอกแล้ว
เห็ดไข่
เห็ดไข่เออลืมบอกมีเห็ดไข่อีก เห็นบ้าเกือบลืม อันนี้เห็ดซองมือหรอกค่ะเนี่ย เห็ดมือวานนี่กับมือนี้น้ำตัวมือนี้บ่ค่อยได้หรอกล่ะ เนี่ยแต่ละเห็ดไข่เขาน่ะ
นี่
ไปเลยเป็นบ้าบ่ำ
ไปแล้วดอก
เห็ดหาด อ่ะใส่เลยเป็นอันนี้มีแต่เห็ดเผิงเสือมาซอยเผิงตัวนี้
นี่เห็ด นี่เห็ดไข่นี่เห็ดไข่นะ
นี่เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่
อืม
ไม่ใช่เห็ดสาวเฉิมเหรอเห็ดไข่ผ้าอยู่ดับบนแข็ง
พาเนี่ย
อืม ผ้าเคืองนะ เพราะว่าอย่างที่มันจะได้กินผู้เดียว โอ้ ดูแบบเนี้ยอ้าวเทลงไปเลยค่ะไปไปปรุงรสเนาะค่ะแบบเนี้ยตั้งแก๊สเลย ทุบตะไคร้ใส่เลย
นี่
ตะไคร้ค่ะ ลูกโดด ไข่ลูกโดดนะคะครับก็เป็นอย่างมากทำลายเขาจะใส่ตอนสุดท้ายแล้วลูกโดดมาใส่อีกกับตะไคร้เถอะ
ลงไป
โดดแล้วค่ะใส่เวทเลยพี่น้อง ชูรส ใส่เวทเลยจะไม่เห็ดค่อยสิยุบค่ะเขาจะเก่งน้ำบ้าหลายเด้
อืมเห็ดเต็มหม้อครับ
น้ำปลาร้ากัน
ลงไปครับ
ปลาร้านี่แหละขั้นเก่งเห็ดนะค่ะใส่แค่นี้บ้านก็เสริมนะ ปลาร้าเกลือชูรสเลี้ยวรส
เอาเจาะครับไป
เดี๋ยวเราเพิ่นฟูดกันเด้อค่ะเขาก็จะค้นได้
โอ้
ผักฟดแน่ ผักติ้วลงไปค่ะ ผักอีตู้ผักขา อืม
เรียบร้อยครับ
ของแซ่บ เอ้ยต้องแกงน้ำหน่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเห็ดเขาหลายมื้อเนี่ย เห็ดหลายแกงน้ำหน่อยเห็ดหน่อยแกงน้ำหลายเด้อค่ะจำไว้เด้อพี่น้อง <laughs> อ๋อมึงดูมึงดูมึงดู เนี่ย เห็ดรวมเขาค่ะคุณน่ะมีเหมือนทุกเห็ด ทุกปีก็จะได้กินเห็ดตรงนี้ต้องได้ไปภูเขาปีนี้ได้กินอยู่เรื่อยค่ะสี่หามือติดแล้วนี่
อ้าวไปครับ
อ่า
นี่ให้เลือดตำหมู
ตำบักฮุ้งปูเน่าค่ะพี่น้อง ปูฟอปูเน่าเน่อันปูฟอเน่เด้อค่ะบ่ค่อยมีเนื้อ ต้องจะเสริมอยากบอกพี่น้องดูๆละกินทุกข้างกับบอกทุกข้างทุกค่ะ ปูไม่ค่อยมีเนื้อ พูดหลาคันบ้านเนกอะอาจจะยังบ่ขายเด้อค่ะพูดละ ตุลาเดือนนั้นโอ้บ่แม่นเดือนตุลา สิงหากันยาพูดละอาจค่อยอาจจะมาขายอีกรอบนึง ปูบ่อึดดอกแต่ว่าไม่อยากขายนะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมันบ่มีเนื้อ แต่ว่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่เอาไปตำใส่บักหุ่งคือเสริมนี้ ไปฮอดผู้ลางคนมันก็บ่ได้เน่าดอกค่ะมันก็เปลี่ยนสีเนาะเพราะว่าเขาใส่กระเทียมสด เพิ่นก็ว่ามันเน่า เสริมก็จะได้ อืมบ่สีมเด้อแซ่บเลยทั้งเสริมตำ ตำบักหุ่งบ้านเสริมจะเป็นสีดำปื้อๆเพราะว่าใส่ปูเน่า มื้อนี้แห้งใส่เต็มเลยเนี่ย อืม บักพริกกับบักพริกกับบักพริกแดงเขียวเนาะค่ะมันก็เลยแบบไม่เห็นสีแต่ว่ารสชาติอยากจะบอกว่า เหม็นหน่วงเน่าแซ่บ
มาครับอืม
พี่น้องพูดนะ
ตำหุ้งกับปิ้ง
ปิ้งปลาไปเนี่ยค่ะตำบักหุ่งแกงเห็ดมาไปเนี่ย
นี่พี่น้องอืมน้อง
เทรดเนาะไปเนี่ยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
มา
อืมลงเลยครับลงเลยเบิดพอดี พอดีเหรออ
หมดเด้อค่ะหมดหม้อพี่น้อง
ืม มาครับ
มาเด้อค่ะไปเนี่ยมาสดน้ำกันพี่น้องสะออนนี่เนาะ
สวัสดีครับ
แซ่บๆหมดหม้อมึงดู
สวัสดีจ้า
ปิ้งปลาแม่ไข่อีกไปเนี่ยค่ะ
เด้อจ้า
แซ่บๆ อืม
ตำมะฮุ่งปิ้งปลาจ้ะ
ปลาย้ำนี่ปิ้งกินไข่เบ้างนะเอาให้พี่น้องเบ้างเด้อเนี่ยบัม
ปิ้งกินไข่ กินตะไคร้
นี่จะใคร
อืม เอาสื่อเพิ่นกินเด้อค่ะ <laughs> เอาหาบ่ได้ หาอะไรยกของเจ้าของมันตัวหน่อย
ตัวใหญ่จ้ะ
คือเฮ็ดสม
โอเค
อืม
ไข่กับน้ำไข่
ปลาขาวกุ้ม เอาเนี่ย
ปลาขาวกุ้ง อันนี้ปลาขาวกุ้งน้ำ
อืม อืมเอาเห็ดอย่างกันให้ยังสิบ่ลวกปากพี่น้อง
ขอยังลวง <laughs> ยำมันปูเลยขอระวังด้วย
อืม
ขอ
ยังก็แซ่บซะแล้วบัด
มาจ้า
สีมันดูพอดีบ้างงั้นไปทางบันดุง
แกงเห็ดบ่
อืม อืม
ครับมั้ย
แซ่บกระยองอ่ะ นะฮะบอกน้ำมาบีบหอยด้วยหน่อยแม่
อืม
อืม
มามาเยอะ
ไม่ยังไม่ยัง
ผม
แล้วมักสม
ตำหัว
อืม
อืม ทานเห็ดจ้า
อืม มามา
อืม ไข่ด้วย
อืม
ไข่ปลา
ไม่หนักน้ำไข่หรอก
มันโตขึ้นมานี่ เดี๋ยวหัน
ปลาเจ้าของกำลังกลัวค่ะ ว่าไม่แม่กับกลัวไก่ที่เรียกหรือเปล่า
ตั้ง
ให้ปลาเดียว บ้าได้เด่นหน่อยบ่แมน เครื่องกล้องโฟมปุ่นอ่ะ
ว่าจะมันเต็มนะ
อืม
มันยัง น้องบอกน้ำบอกบอกน้ำมา
เอาน้ำมาให้แล้วแม่มัน
เอาให้ก่อน
ให้มันอืม อืม
บ่บ่บีบมา
อืมไม่ต้อง
อันบ่บีบ
ฉันไม่ได้พาหน่วยไหมเดียว หน่วยเก่า
เอาหรือเปล่า
สม ให้พอ
อืม รสนะ อืมให้ปวกปุ่นอ่ะ อืม
ไปก่อน จ้า
สมมติว่าผักติ้วหน่อยนึง
ลูกโดด
อืมโหลแน่เส้เป็นกำคุณนะ มาสดน้ำกันพี่น้องแซ่บเนี่ย
ให้พอ
เดี๋ยวน้อยจับเอากันไปเบิด
อีสานบ้านเฮา มีแต่แนว แซ่บๆโอ้เราเสริมใส่ปูไร
อืม อืม
นี่ก็เส้นตะปู
ปูหลายประมาณ มันหล่นพด น้ำพองลงไปสั่งก็เลยตักได้หมดนะ
เขาไปนะ ยกไปห้าง
อืม เอ๊ะ เป็นอย่างก็ไม่ได้เห็นกินตำบักต้องพี่น้องรู้ปะ กินแตะเนยสดมันหรอไปเนี่ย เจ้ากระดอเลยนะ อืม ให้เปิดนี่ก็
แซ่บ
หวาน
เพิ่นถามว่าปีนี้ได้กินเห็ดปวกแล้วไปได้กินแล้ว เห็ดดีได้กินไปได้กินแล้ว <laughs> เห็ดท่านได้กินไปได้กินแล้วอีกเนี่ย
ได้กินทุกเห็ดละ
นี่ลูกเห็ดนี่แกงนี่
ขาดเห็ดยัง ขาดเห็ดก้อแดงเนาะ
ก็ ออกมาก็
สภาพเป็นน้ำเพิ่นมามันบ้านั่นมัน
เนี่ย
เห็ดก้อแดงมันบ่แซ่บ มันเป็นเห็ดก้อขาแดงค่ะ หนุนแน่น
อืม
บ้านหัวหาดนะให้เรา
ทำมาเห็นเลย
อืม อืม แต่มาไม่เราก็เจอเบียด ไม่แล้วเนี่ยไปบัมบาดมาแล้ว อืม อืมก็แบบ
ตรงนี้
หาเลือกกินเห็ดหมูแหลมแต่มันหยำปุ๊บๆเดียว อืม
อืม นอกคน อืมมาหมัก
เห็ดพุงแหลมต่อมากินเพราะเพิ่น
อืมอืม
อืม เพราะว่ามันดอกหน่อย
อืม
แกงไปแล้วก็หาย
บ่เห็นเนาะ
อืม
บ่
อืมครับ
เห็น
อืมอืม
บ่เห็นจักดอกเลย
เห็ดทานกับเห็ดทานแซ่บ
นี่เห็นยังซ้ำ นี่ยัง
เพิ่งถาม
ไอ้เพิ่งถามก่อน
โอ้ เอายังอยู่จ้ะ
อืม เห็ดหาด เห็ดหาดนี่ผู้ใดว่ามาเผ็ดกับแซ่บอยู่เด้อค่ะ
จ้า ไข่ปลา ไข่ยอดของ
อืม
เป็นไง
สิเว้าเห็ดหาดเนี่ยฟังมันกับบ่คืนบ่ขมหลายดอกนะแม่เนาะ
อืม
บ่รอเห็ดค่ะ หนึ่งจิ้มแจ่ว
มันเนี่ย มันมาหน่อยนึงแล้วเนี่ย น้องเขาก็ว่า ผมหลาย มันหาย ยังกินเจ้ากันไป
อันนี้คันถือผู้มากกัน เพิ่นว่าเห็ดหยังกับบ่แซ่บว่าเห็ดข่าป่ะเนี่ย เออ
<laughs> ต้นมักเอง
มักเห็ดข่า
เอามัก เอาเฮ็ดจังได๋กัน เฮ็ดแบบ เอาแต่ต้มน้ำกินเนาะ เฮ็ดพอก็ได้ตั้งหลาย
อืม
โลกเลยหลายเด้
อืม อุ้ยเนาะอืมพอดีส่วนได้อืม
พอ <laughs> เฮ็ดพอหนังต้นเดียวดิ เกิดดีเนาะต้นใหญ่เลยปลูกแสดงเนาะ มาไปงาน
อันสอนอย่างบ่สอนดอก อันสอนเมื่อกี้เพิ่น บ้านเพิ่นนั้นได้ไปเคลียร์น่ะนะ ตูนปูลูกไปเลยอยู่ พี่น้องแปลกบ้านเขาสมได้กินเห็ดเพาะเกิด อยู่เลย
ระวังขาถูนั่น
ย้อนแม่ เราแล้วเวียกแล้วเราไปหาเลาะน้ำกกเสบงน้ำทงน้ำน้ำเนี่ย
อืม
ว่ามันจะสาวเสริมเก็บเห็ดเก่งบ่แม่นต้นนี่
<laughs>
เฮ็ดแม่ต้นนี่เฮ็ดอะไร ไว้
ฮะ แม่สอนตั้งแต่น้อย
แค่หนังจ้า
อืมนี่ปวกแซ่บ ขาเงี้ยวเงี้ยว
ๆแม่สอนตั้งแต่น้อย
แซ่บคนละแบบเด้อ เพิ่งก็แซ่บแบบนั้น
อ่าผมจะแบบนึงมา นี่มาผมทำ
อันนี้เพิ่งทำก็แซ่บแบบนั้น
เพิ่งนี่แซ่บนุ่มนวล อืม
อืมเห็นบ่
พวกเห็ดดินเห็ดดอนนี่สีหนึ่งจิ้มเจ้านี่สีหอม
อืม กินปลา แค่แกงเห็ดแล้วนี่
อืมอืม ครับ
หน่อยนี่น้ำหูเนาะ เรื่องแซ่บ
มันปนกันเครื่องหลาย ปูกันหลาย
นี่ปูมาหลายแม่ยำบ่ไหวเรื่องเขาก่อน
อืม
เราส่งสลายหมด แม่ก็สลายเลยนี่ มันสุดก็สามโต
ปกติกับซี่ตัว บัดนี้มันตุ่นปูรูขึ้นมาหมด
มันใส่สาม ทำไมพอหนังถ้ามีแต่หนังมันจะใส่
ลอกกันเท่าออกตัว
อืม
อืม
ต้องเขาออกจานเป็นหนังกัน เป็นเจ็บบ่หมดหนักไว้เขา
มาแล้วหยาบ
หนังมันก็
อืมเสร็จ
หมดไป อืมค่ะมันมันเลยจ้า
ไม่หน่อยแล้วใช่ไหมหาเบิ้งเขาเบิ่ง
ผู้เฒ่าหมดที่เนี่ย
น่าแล้วมันเยอะ
หาไม่เห็นเนาะ
เดี๋ยวมันมาใหม่
อืม
นี่กันไปหมด
เรื่องกันไปเบิด
ว่าแม่ขอโทษแล้วเปล่า
ได้เป็นนานแล้วได้เป็นหาบ่แล้วเพราะ
ผมยุบเอง
เฮ็ดกันไปหมด
เห็ดปวกเอาว่าแม่
อืม
นี่เด้ อืม เหนียวเหนียวดิเห็ดปวกเนี่ย อืม
ผู้คนบ่ได้กินมันอยากเลย
อืม เดี๋ยวเอาครับเพิ่น เอาเนี่ยกินเกือบทุกมื้อมึงเนี่ย
เบิดกับพวกมึง
คาบได้กับคาบนั่นเป็นแซ่บครับ
อืมเอาแล้วก็อาบน้ำ
คนคนหมักเห็ดน้ำโอด กินเห็ดก็อุ่นท้องแล้วที่คนคนหยังหมัก หนึ่งกินกับแก้วยัง
พี่น้องเบิ่งด้วยเนี่ย เห็ดตะปูนน่ะกินอยู่ตลอดน่ะยังบ่เบื่อนุ่มละมุนลิ้น อืม
อืมบวกนี่มันเสียเห็ดไข่ไป
อืม
เต็มมากกับมาก อันนี้ถามว่ามากเห็ดไข่บ่กับมากอยู่แต่ว่า ยังก็ มากเด้อออก
มาครับแกง
มักหลอกมักเก็บ
มา
ผู้คนมักอีหรือมันป้นกินนะ
แก้วอยู่แซ่บด้วยแต่นี่มัน แกงบ่ได้
มันป้นมันป้นกิน
เป็นคนที่ว่ามักเห็ดไข่เพราะว่าอยากเก็บ
อันนี้คือเห็ด
หามาให้อยากเก็บ อืม เราเห็นแล้วไปเห็นขมดอกอะไรใส่หน่ะบัง
แกงรวมมิตร
เดี๋ยว
แกงเห็ดรวมมิตร
ใส่
อืมให้เคลียร์ไปแล้ว
แกงคู่เห็ด
มันเหนียวง่าย
เห็ดขมดอกอะไรใส่เขาจะให้เจ้าซีม บานช่วย
เห็ดรวมมิตรก็ไม่ใช่เห็ดกินเห็ดแซ่บ
เขาไม่ได้เก็บมะม่วงนะ
แล้วมันไปเบิ่งอีกอืมมันมัน
พี่แม่เบ้าใส่ไว้ล่ะ
อืม
ให้เพิ่งงูเห่า
อืมบ่เปล่าครับ
เราย่าน
จ้ะ มันขนเลย ไปสิยาน มันขนกับยานละ
อืม
ไอ้เคียกินแต่เห็ดตะปุด นุ่มๆ หอม
แกงเต็มหม้อมึงนะครับดักไปแล้วมา
ขอกับพี่น้องแซ่บหลายค่ะแต่ละมื้อช่วง คลิปยาวเลย
แบบนี้
อาจจะเป็นว่าเขาเรียกมาเมื่อยๆความเนาะ เขาแซ่บนอนหลับดีกับสุดยอดแล้วค่ะ อะไรเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละไปเนี่ยพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจสาวเฉิ่มและกับครอบครัวด้วยนะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เฉิ่มฮักพี่น้องนะค่ะ